สวัสดีครับ เข้าสู่พอดแคสต์แรงบันดาลใจจากเวทีนักสู้นะครับ อยู่กับผมแอดโอ๊ต After Work นะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับหนึ่งในนักชกที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับแฟนๆศิลปะการต่อสู้ทั่วโลกครับ เขาคือทาเครุ เซกาวะครับ นักมวยจากประเทศญี่ปุ่นที่ตอนนี้ได้เข้าร่วมในการใน ONE Championship นะครับ สิ่งที่ทำให้ทาเครุโดดเด่นไม่ใช่แค่ทักษะการต่อสู้นะครับ หรือแค่ชัยชนะบนสังเวียนเท่านั้น แต่คือวินัยและความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคใดๆ และนี่คือสามเหตุผลหลักที่สะท้อนให้เห็นถึงข้อดีของเขาในแง่นี้นะครับ เหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับ ฝึกซ้อมอย่างมีวินัยไม่พลาดแม้แต่วันเดียวครับ ทาเครุเป็นคนที่ฝึกซ้อมอย่างเคร่งครัดมาตลอดชีวิตนะครับ ในการเป็นนักมวย ไม่ว่าจะเป็นช่วงก่อนแข่งหรือช่วงระหว่างพักนะครับ เขายังคงมีตารางฝึกที่ชัดเจนนะครับ เขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าถ้าร่างกายไม่ซ้อมมันก็จะไม่ซื่อสัตย์กับเป้าหมายของเราครับ และนี่แสดงให้เห็นถึงวินัยของเขาที่ยึดถือเป็นอย่างแน่วแน่ครับ และนั่นแหละครับที่ทำให้เขายืนอยู่บนที่จุดสูงสุดของวงการครับ เหตุผลข้อที่สองนะครับ ไม่เคยยอมแพ้ต่อความพ่ายแพ้ครับ ทุกครั้งที่เขาล้มลงนะครับ เขาจะลุกขึ้นมาอย่างมุ่งมั่นมากกว่าเดิม เขามองความพ่ายแพ้เป็นบทเรียนไม่ใช่จุดจบนะครับ และนี่คือหัวใจของนักสู้ที่แท้จริงนะครับ และผมหวังว่าหลังจากจบไฟที่สู้กับรถถัง เขาจะกลับมาเฉิดฉายได้อีกครั้งนะครับ เหตุผลข้อที่สามนะครับ ตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนและไม่หยุดจนกว่าจะถึงนะครับ ทาเครุไม่ใช่แค่ต่อยมวยเพื่อชัยชนะนะครับ แต่เขาตั้งเป้าหมายให้ตัวเองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นไปชิงแชมป์หรือการพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าเมื่อวานนะครับ เขาเคยพูดไว้ว่าผมไม่สู้เพื่อคนอื่นเห็นนะครับ แต่ผมสู้เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้นกว่าทุกวันครับ คำพูดนี้บอกได้ว่าเขาไม่ได้แค่ใช้ความสามารถเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เขามีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันตัวเองแบบไม่หยุดพักนะครับ สรุปนะครับ ทาเครุ เซกาวะไม่ได้แค่เป็นแชมป์โลก แต่เขาคือภาพแทนของคนที่มีวินัยและความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆกำลังรู้สึกเหนื่อยท้อหรือรู้สึกหมดไฟ ลองมองดูเขาเป็นแรงบันดาลใจดูนะครับ แล้วถามตัวเองว่าวันนี้เราทำเต็มที่แล้วหรือยังครับ หวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์บ้างในการรับฟังนะครับ ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา และเราสัญญาว่าจะนำมาแชร์กันต่ออีกเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพอดแคสต์ เรื่องมวย เรื่องวิ่ง เรื่องหนังสือ สาระและแรงบันดาลใจดีๆต่างๆครับ สำหรับวันนี้ผม แอดโอ๊ต After Work ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สบาย อ่ะนมนมครับนมนมครับ หมดแล้วมีการด้วย
ซ้อมบ่อยแค่ไหน
วินัยมานะอดทน
นี่
อ๋อ
วินัยมานะและอดทน
ได้ได้อยู่นิดนึง อีกนิดนึงครับนิดเดียวเป็นไงบ้างครับ
คะ
ท็อปร้อย ให้
แต่ว่าขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ After Work
โอ้ยขอบคุณพี่คิมด้วยครับ วันนี้เอาเสื้อมาแจกเป็นกำลังใจให้นักวิ่งครับ
จากนั้นใส่ไข่ที่เราผัดไว้ทีแรก
นี่ ตอนนี้